อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็ อ่านี่ก็ในยามเย็นยามเย็น ทำคลิป นี้นะครับนะวันนี้ก็ สำหรับ ปลูกผัก ไว้ที่ว่างนะครับนะของอูจังโชนะครับนะ นี่เป็นที่ อ่าข้างๆนะครับที่เหลือเล็กๆน้อยๆ ก็จะทำการปลูกผัก ปลูกกับพวกนะครับของใช้ในครัวเรือนนะครับนะ อย่างละตอนสองตอนครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็นี่ก็เป็นคางนะครับนะคางมะระ อืม นี่ครับ โอ้ลงมะระเป็นเลยนะครับนะมะระขี้นกครับลูกเล็กๆอ่า มะระพันเหล็กนะครับนี่นะไม่ใช่พันใหญ่ที่ไอ้พันนี้ไว้ แบบมะระพันคมครับนี่นะ พันเหล็กเขาเรียกมะระ ขี้นก ครับ บ้านเรา อ่านี่มะระนะครับนะ นี่นะ อ่านี่ใบหุที่รานะครับนะคือใบราบ้านเรานะครับนะภาษาใต้ใต้เราก็เรียกว่าใบราครับ ก็มี อ่านี่ต้นแมงลัก ก็ได้เสียบเสียบไว้ครับเวลาซื้อมา ก็ได้ปักอ่าเริ่มติดติดยอนะครับต่อยอละแมงลักครับนะ นี่ก็ต้นพริก ต้นพริก ต้นช่องต้นกับปลูกปลูกไว้ครับ นี่เริ่ม แตกดอกเลยนะครับนะ อ่านี่ก็ <coughs> อันนี้ อ่าต้นหอมครับเป็นต้นหอม ของที่เรือเรือนะครับทำตาแตกนอผมได้มาคว้างคว้างไว้ครับอันนี้ก็เก็บกินได้ครับ อ่าอันนี้ก็เรียกว่าผักน้ำนะครับแต่ไอ้ทำนมเราก็เรียกว่าผักอะไรนะครับนะแต่บ้านบ้านผมก็เรียกว่าผักผักน้ำไว้เนาะนะครับนี่ครับไว้เนาะ นี่กินน้อยนะครับนี่กรอบๆครับนี่ ใบเขียวเลยครับอ่านี่ อันนี้ก็ตอน ผักชี ครับลงยางไม่กี่ตอนนี้ครับนะ นี่ก็ ใบ โหระพานะครับนะหรือแตกกันครับนะวางไว้ อ่านี่ นี่เอ่อวัวม่วงครับตอนนี้วัวม่วงครับวัวม่วง หรือว่าก็เรียกว่าไอ้ อันนั้นครับไอ้ อ่าขมิ้นขาวนะครับนะนี่ไหวเนาะครับนี่น้อยนะครับนี่หอม อ่านี่นี่ก็ยังครับนี่กรอบ พริกไทยก็มีครับตรงนี้ ไหวกับต้นนี่นะครับนะต้นเมา กวากับต้นเมา เป็นโลกจะได้แล้วครับนี่เป็นดอกอย่างนี้นะครับ นี่ครับอ่าสมุนไพรนะครับนะ ไว้ทำกับข้าวนะครับนะติดรูอย่างนี้ครับนี่ ต้นนี้ยานยาวครับตอนนี้ พริกไทยนะครับนะอ่า นี่ครับพื้นที่เล็กๆน้อยๆแต่รกทั้งตัว นี่ครับเก็บไว้ตรงนี้ครับนะ ไว้ทำเป็นสวนครัว อืมนู่นก็ต้น เอ่อ ลูก ลูกมอนนะครับนะหรือว่าลูกมันเบอรี่นะครับนะแต่ไม่ได้เด็ดใบ นี่ครับตามท้ายรั้วนุกไคลตะไคร้ตะไคร้ ไคลครับอ่าปลูกตั้งไว้ครับ อ๋อ อันนี้ขมิ้นเหลืองนะครับนะอันนี้ขมิ้นเหลือง นี่ปลูกไว้ ของที่เลือกก็ในฟ้านะครับนี่เป็นไอ้ถังน้ำมัน ของดีแม็กพามาฟ้ากลางเลยครับนี่ ปลูกขมิ้นครับนะ อืม ไคล สับปะรดนะครับนี่นี่เก็บไปแล้ว นี่แตกน้องไม่ลาว อ่านี่มันอันนี้กุหลาบสวยงาม นี่ก็มีครับนะนี่กรูดกรูดใบกรูด ใบกรูดใบกรูด นี่ขมิ้นขมิ้น ครับ อ่านี่สับปะรดนี่ไม่ได้อันเลยครับรกอย่างไรนะพูดถึงกันดิ อ่านี่ก็ต้นครับนี่ตอนนี้กำลังแตกช่วยครับนี่ ไม่น่าเป็นโลกแล้ว นี่ก็มีครับอ่านี่ส้มกบนะครับนะรู้จักไหมต้นส้มกบอ่ะ ดอกกุหลาบก็สวยงามเลยดิจัด หน้าเอาไปแม่ไม้จัด ดอกสวยนัด อืม นี่ข้างๆนะครับนะเตะข้างๆนิดๆหน่อยๆไปปลูก อันนี้เขาเรียกว่า มะนาวโอครับนี่ตอนนี้มะนาวโอ แต่ติดลงไม่มาครับนะเพราะมันอยู่ในกระตั้ง ไม่ได้ลงดิน ครับก็คลิปนี้ก็มาแล้วครับเย็นๆยามเย็น ลงเล่นๆครับนะ อ่า กับพื้นที่ว่างๆของที่อูนะครับนะอู Chao Service แต่ลงนู้นลงนี้ไว้เล็กๆน้อยๆครับอย่างตอนร่องตอนครับ แต่สับปะรดนะครับอย่างนั้นคือได้กินอยู่เลยครับนั่นเก็บไปได้ลงเลยครับ ลงเล็กๆน้อยๆครับถ้ามีพื้นที่เลือกๆข้างๆครับนะเซมเตเอาไว้ แต่ต้องการสวยงามก็คือมาลีอันนี้มั้งครับนะกุหลาบกุหลาบเนี่ยความสวยงาม มีชีวิตมีชีวิตชีวากันดีกว่าอ่า ครับก็คลิปนี้ก็คงจะไม่ได้มาครับนะ ก็ คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับนะ กับอู Chao Service ครับนะ กับผักสมุนไพรของครัวเรือนครับ ครับก็ขอสวัสดีครับ